นี่คือปัญหาที่เราเจอเวลาเราพาลูกออกไปในที่สาธารณะ ไม่พอใจหรือเขาต้องการความสนใจเขาก็จะร้องกรีดโวยวายอะไรอย่างเงี้ยเคยเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งแล้วแม่ทนไม่ได้แม่พุ่งเข้าไปตีกันกับพ่อหมีเลยเห็นแม่ทำอะไรก็คือตามหมดชอบแต่งหน้าไหมคะ
จุ๊บ
เอื้อมหยิบครีมหยิบอะไรแล้วก็เปิดแล้วก็แบบแต่งหน้าแต่งหน้าใช่ไหม
ใจใจบ๊ายบาย
พี่ๆอย่าลืมกดซับให้หนูด้วยนะ
สวัสดีค่ะ Momster EP นี้นะคะเราจะมาพูดถึงการเลี้ยงลูกและการดูแลเด็กเล็กค่ะเพราะว่าคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยก็คงจะเจอปัญหาใช่ไหมเวลาที่เราพาลูกของเราออกไปในที่สาธารณะอย่างเงี้ยแล้วก็คือ มีเสียงก๊อบแก๊บนิดหน่อย เสียงที่เราได้ยินอยู่อันนี้ก็คือเป็นเสียงการ distract เลอานะคะ เพราะเลอากำลังจะส่งเสียงดังมากมาย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวล่อให้เขาไปสนใจสิ่งอื่น ของล่อของเลอาคือกล้วยนะคะ เพราะตอนนี้กำลังแกะกล้วยให้เลอากินก่อน เลอาจะได้ไม่โวยวายค่ะ นี่คือปัญหาที่เราเจอเวลาเราพาลูกออกไปในที่สาธารณะเนาะ อย่างเช่นเวลาเราไปร้านอาหาร พาออกไปในที่ที่แบบมีคนเยอะๆอย่างเงี้ย บางทีไม่พอใจหรือเขาต้องการความสนใจเขาก็จะร้องกรีดโวยวายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเด็กเนี่ยยังไม่มีความสามารถในการมี self control หรือการควบคุมทางด้านอารมณ์ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติมากๆที่เด็กจะร้องไห้โวยวาย แต่วิธีที่เราจะจัดการกับเด็กที่ร้องไห้โวยวายจะทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์ของแป้งก่อนเลยดีกว่า ก็จะหาของเล่นให้เล่นเนาะ อย่างเวลาเอาขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ย เราก็ต้องหาอย่างอื่นให้เด็กสนใจ เพราะว่าเด็กไม่เหมือนผู้ใหญ่ที่จะสามารถนั่งอยู่เฉยๆได้นานๆ เพราะเด็กมีความเบื่อง่ายมาก เขาจะอยากทำนู่นอยากทำนี่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องหาแบบสิ่งเรียกร้องความสนใจของเขาที่ทำให้เขาแบบไปสนใจอย่างอื่น หรือถ้าสมมุติว่าแบบนั่งรถเริ่มโวยวายแหละว่าแบบ
รถติดกรี๊ดกร๊าดอยู่ในรถ
สิ่งที่แป้งทำนะก็จะเปิดเพลงให้ฟัง อะไรอะดูนกไหมอะไรอะดูต้นไม้ไหมคือพยายามแบบให้เขาไปสนใจสิ่งอื่นนะคะแป้งจะพยายามไม่ดุลูกเพราะว่าเวลาที่เราดุเขาจะยิ่งแบบเหมือนเอาชนะแป้งรู้สึกว่าแบบในโลกปัจจุบันนี้การดุการตีมันไม่ค่อยได้ผลแล้วเวลาเราต้องการให้เขาทำอะไรแล้วเราดุเขาเขามักจะไม่ทำแล้วเขาก็มักจะต่อต้านยิ่งโวยวายหนักเข้าไปใหญ่แล้วแป้งก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ผลวิธีที่ได้ผลคือพยายามพูดปลอบประโลมกับเขาพยายามแบบทำความเข้าใจว่าแบบไม่พอใจอยู่ใช่ไหมมามีรู้ว่าไม่พอใจแต่ทำแบบนี้ไม่ได้มันอาจจะต้องอาศัยความอดทนเยอะนิดนึงซึ่งมันเป็นการฝึกสอนพ่อแม่ไปด้วยนะว่าแบบมันทำให้เราแบบมีความอดทนเนาะสมมุติว่าแบบไปข้างนอกอย่างเงี้ยไปสวนสาธารณะหรือไปในที่ที่แบบคนเยอะๆที่มันแบบมีสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายแบบนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าสมมุติว่าแบบเขาไม่ชอบอยู่ตรงนี้แล้วแบบเอ้ยไปดูนกไหมเราไปดูน้ำไหมเราไปดูต้นไม้ไหมเขาก็จะตื่นเต้นกับทุกอย่างเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็ใช้ได้ดีมากๆอันนี้คือวิธีที่แป้งนำมาแชร์กันนะคะแต่ว่าแป้งเนี่ยก็ได้ไปทำ research เพิ่มเติมนะคะซึ่งแป้งไปเจอจากเพจของคุณหมอมิมนะคะเพจของคุณหมอมิมเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีวิธีอีกมากมายที่เราสามารถใช้ได้อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเด็กไปที่ห้างลงไปกรีดกรีดกรีดดิ้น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 อยู่ที่พื้นสิ่งที่เราทำคือต้องอุ้มขึ้นมาให้เขาหยุดแล้วถ้าเกิดว่าเขามีอาการรุนแรงมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นการปาสิ่งของเราก็ต้องพูดกับเขาว่าแบบมามีรู้ว่าหนูโกรธแต่หนูจะทำแบบนี้ไม่ได้ อันนี้ยังไม่เคยลองทำนะคะ เดี๋ยวต้องไปลองทำเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามัน work ไหมนะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือนิ่งสงบก็คือปล่อยให้เขาร้องไห้ไป คือทุกครั้งที่เขาร้องไห้เขาต้องการ attention เขาต้องการให้คนสนใจ เพราะฉะนั้นเราก็แบบก็ หูทดลมไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่มันจะได้ทำให้เขารู้ว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล หรือถ้าเกิดว่าเด็กโวยวายในห้างแล้วคนอยู่เยอะมากๆ แล้วเราไม่รู้จะทำไง เราก็ต้องอุ้มเด็กขึ้นมา และพาไปในที่เงียบๆ อย่างเช่น อาจจะพาไปที่จอดรถ แล้วก็อาจจะพูดคุยกับเขาเบาๆว่าแบบ
แบบนี้ไม่ได้นะลูกมีรู้ว่าไม่พอใจแต่ทำอย่างนี้ไม่ได้
เราจะเข้าไปเมื่อหนูเงียบเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็รอให้เขาสงบลงแล้วเราค่อยพาเขากลับเข้าไปข้างใน ซึ่งวิธีที่แป้งใช้ประจำเวลาที่ลูกโวยวายแป้งจะใช้วิธีโอเนาะคุณพ่อเขาจะใช้วิธีโหดเขาจะแบบเขาจะนิ่งแล้วเขาก็จะปล่อย แต่คือเราอ่ะเป็นแม่เราก็รู้สึกว่าวิธีมันโหดร้ายเกินไปสำหรับเราแป้งก็จะใช้วิธีแบบอุ้มแล้วก็แบบค่อยๆปลอบ ซึ่งเลอาแบบเขาค่อนข้างตอบสนองดีกับเวลาที่เราโอเขาอย่างเงี้ยเราก็จะพูดแบบเลอาไม่พอใจใช่ไหมมามีรู้ว่าเลอาเสียใจโอเคไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเขามีเราที่ให้ความรักอะไรอย่างเงี้ยแป้งรู้สึกว่าวิธีการที่ให้ความรักเขาเยอะๆมันสามารถทำให้เราแบบพูดคุยกับเขาได้ แล้วก็คือยิ่งเขาแบบจะ2 ขวบแล้วอย่างเงี้ยคือเขากำลังอยู่ในวัยแบบเรียนรู้เนาะแป้งรู้สึกว่าแบบบางอย่างเราพูดไปเขาอาจจะไม่เข้าใจแต่เขารับรู้ได้ถึงบางสิ่งที่เราพยายามจะสื่อกับเขาเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจหมด 100% แต่เขาก็เข้าใจบางอย่าง ซึ่งมัน work นะสำหรับแป้งสำหรับคนอื่นแป้งไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะและอีกอันนึงที่ต้องระวังเลยคือห้ามตามใจเด็ดขาดเวลาเขาร้องอยากจะได้อะไร ถ้าเกิดว่าเราตามใจปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเขาชนะแล้วเขาจะรู้ว่าแบบวิธีนี้คือได้ผลเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนนี้ให้คุณพ่อพาเข้านอนเขาแบบอยากให้มามีพาเข้านอนเนาะเขาก็แบบร้องไห้ร้อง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 เราเป็นแม่เราก็คือแบบนั่งรออยู่หน้าห้องแล้วก็แบบยังไงดีวะเข้าไปดีไม่เข้าไปดีเข้าไปดีไม่เข้าไปดีคือนั่งอยู่ประมาณแบบ30 นาทีแต่เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งแล้วแม่ทนไม่ได้แม่พุ่งเข้าไปตีกันกับพ่อหมีเลยเพราะว่า
เขากำลังพยายามสอนลูกอยู่แล้วคือพอเราเข้าไปลูกก็จะคิดว่าแบบการโวยวายโวยวายแบบนี้
สุดท้ายแม่ก็เข้าไปกลายเป็นว่าเขาใช้วิธีนี้ได้เพราะฉะนั้นเมื่อคืนเนี่ยก็คือแบบ คือเป็นความอดทนฝึกความอดทนของตัวเราเองฝึกความอดทนของคุณพ่อแล้วก็ฝึกความอดทนของลูกด้วยแต่ว่าเมื่อคืนนี้คือสำเร็จนะคะก็คือแบบนั่งรออยู่30 นาทีก็คือลูกก็คือกรี๊ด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 ดูจากกล้องก็คือแบบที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 บอย่างเงี้ยแต่สรุปสุดท้ายเมื่อเขาเหนื่อยเขาก็สงบแล้วเขาก็หลับไปซึ่งเมื่อคืนเนี้ยรู้สึกว่าพ่อแม่ชนะ เก่งมาก อ่ะและอีกหนึ่งข้อนะคะที่ห้ามทำก็คือห้ามตำหนิเขาดุว่าแบบไม่ดีหรือว่าอะไรแบบนี้ไม่ได้ผลแล้วลูกก็จะรู้สึกว่าแบบกดดันห้ามตีการตีจะทำให้ลูกรู้สึกว่าแบบกลัวต้องว่ายุคนี้มันจะมาเลี้ยงด้วยความแบบให้ลูกกลัวเราแล้วไม่กล้าพูดกับเราไม่กล้าทำอะไรเขาจะกลายเป็นเด็กที่แบบไม่กล้าพัฒนาไม่กล้าทำอะไรอันนี้คือในความรู้สึกส่วนตัวเนาะก็เลยคิดว่าแบบจะไม่ตีลูกแต่บางทีก็ บางทีก็แอบมีเบาๆเหมือนแต่ตีแบบตีให้รู้ว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบอย่างนี้นะเราเกิดมาโตขึ้นมากับยุคของไม้เรียวเนาะเราก็ไม่ชอบอะไรที่เราไม่ชอบเราก็จะไม่ทำกับลูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติค่ะคนที่ต้องมีสติคือคุณพ่อและคุณแม่นะคะเพราะว่าลูกเด็กกว่าเราลูกคงจะไม่มีสติเพราะฉะนั้นสติต้องอยู่ที่ตัวพ่อและแม่พ่อแม่ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยเพราะว่าทุกวันนี้เลอาเห็นแม่พูดอะไรก็คือพูดตามหมดเห็นแม่ทำอะไรก็คือตามหมดอย่างทาแป้งแต่งหน้าอย่างเงี้ยทุกครั้งตื่นเช้ามาก็จะแบบแต่งหน้าแต่งหน้าเพราะฉะนั้นเราไม่ควรตะคอกเขาเลอาแต่งหน้าชอบแต่งหน้าไหมคะชอบแต่งหน้าไหมคะ
ตุบเน่
คือทุกเช้าเนี่ยเขาเห็นเราแต่งหน้าเขาก็แบบเอื้อมหยิบครีมหยิบอะไรแล้วก็เปิดแล้วก็แบบแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้าใช่ไหมล่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> ชอบทำผมด้วยไหมล่ะชอบทำผมไหม
จบ
ชอบเต้นไหม
จบ
ชอบเต้นชอบดูหม่ามีเต้นไหม
จบ
เนกาชินชาลากะอังอังอังเนกาชินชาลากะ
นั่นแหละเห็นไหมเวลาเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าแป้งไปออกกำลังกายหรือว่าแป้งไปทำอะไรก็พาให้เขาไปเห็นด้วยคืออันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะว่าเราอยากให้เขาเห็นเพื่อที่เขาจะได้แบบรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรทำให้เขาเห็นตั้งแต่เด็กอย่างการออกกำลังกายเงี้ยแป้งอ่ะเกิดมาในยุคที่พ่อแม่ไม่ได้ออกกำลังกายตั้งแต่เด็กแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบการออกกำลังกายคือเหนื่อยมาก
มันเป็นอะไรที่ไม่อยากทำมันเป็นทำไมเราต้องทำสิ่งนี้
เพราะฉะนั้นอะไรที่เราปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กแป้งว่ามันสำคัญมากๆแป้งเคยไปเข้าคอร์สครูสอนจิตวิทยาเขาบอกว่าเด็กเนี่ยมันมีสารในสมองเนี่ยคือเหมือนเป็นสื่อเส้นประสาทเนี่ยคือเวลาเราโยนอะไรไปให้เขาอะเส้นประสาทในสมองมันจะลิงก์กันเนาะแล้วก็คือมันก็จะจำไว้ว่าเออฉันเคยมีความรู้สิ่งนี้ฉันเคยเห็นสิ่งนี้แล้วก็เมื่อถึงอายุ6หรือ7ขวบเนี่ยแหละไอ้พวกเซลล์ประสาทในสมองที่ไม่ได้ใช้คือไม่ได้มี memory เกี่ยวกับพวกนั้นอย่างเงี้ยก็จะโดนแบบโดนลบออกไปเพราะฉะนั้นแบบในช่วงระหว่าง 1-6 ขวบสำคัญมากๆที่จะพยายามให้เขาแบบรู้จักสิ่งต่างๆที่มันหลากหลายสุดท้ายถ้าเกิดว่าแบบลูกยังแบบโวยวายจนพ่อแม่ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยก็อาจจะต้องพึ่งจิตแพทย์หรือจิตวิทยานะคะว่าแบบถ้าลูกฉันเป็นแบบนี้จะต้องมีวิธีไหนได้บ้างอันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากประสบการณ์ที่แป้งดูแลน้องเลอามาเนาะถูกหรือผิดอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะคะเรารับฟังทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็นี่วันนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่สวยๆนะคะที่แห่งนี้นี่ก็คือใกล้บ้านอีกเช่นกันอยู่สุขุมวิท 49/15 ค่ะใครที่อยู่โซนย่านทองหล่อสุขุมวิทเนี่ยก็สามารถมาที่คาเฟ่แห่งนี้ได้คาเฟ่แห่งนี้นะคะเจ้าของเป็นคนเกาหลีเพราะฉะนั้นเมล็ดกาแฟก็จะเป็นเมล็ดกาแฟจากเกาหลีอาหารก็จะเป็นอาหารเกาหลีแล้วก็มีสวนมีที่จอดรถด้วยใครที่เป็นสายคาเฟ่ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะกับร้านบาร์ค่ะสำหรับวันนี้ Momster จบแล้วนะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวคลิปอื่นๆเนี่ยเราจะมาแชร์เทคนิคการเลี้ยงลูกดีๆหรือเราอาจจะพาไปเจอนักจิตวิทยาคนไหนให้เขามาแนะแนวแนะนำอีกก็ได้นะคะอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ